ก็ยินดีค่ะ ยินดีมากๆเลย และดีใจมากๆเลยค่ะสำหรับคนที่เข้ามาเจอ คลิปพลังงานนี้อาจารย์ดึงไพ่อาจารย์ก็ยังรู้สึกงงๆอยู่เลยว่าเฮ้ยพลังงานดีมากๆนะคะอาจารย์เป็นคนหนึ่งที่จะขอรับพลังงานนี้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะเพราะฉะนั้นใครที่มาเจอและฟังอาจารย์อยู่อาจารย์อยากนี่อาจารย์อยากให้นี่เป็นดวงของคุณด้วยเช่นกัน หลายๆอย่างค่ะที่ผ่านๆมาในช่วงต้นปีคุณค่อนข้างที่จะดูเหมือน support แต่คนอื่นไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัวลูกหลานบริวารหรือครอบครัวใครก็ตามที่ใกล้ตัวคุณดูเหมือนคุณช่วยเหลือเขามาตลอดจนตัวเองเนี่ยไม่มีเวลาและใส่ใจไม่มีเวลาใส่ใจตัวเองเลยนะคะแต่ตั้งแต่เดือนมิถุนายนขึ้นไปนี้ค่ะคุณจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเมตตาหรือมีใครมาดูแลคุณมาคุณบ้างนะคะหรือปัญหานั้นๆสิ่งที่คุณเจออยู่คุณจะได้รับการแก้ไขคนแนะนำหรือมีทางออกที่ดีๆดวงของคุณเหมือนเป็นการฟื้นตัวค่ะการฟื้นคืนชีพเข้ามาอีกรอบหนึ่งเลยในช่วงของครึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะก็นับตั้งแต่เดือนวันนี้ค่ะที่คุณเห็นคลิปเนาะ แต่อาจารย์ทำคลิปเดือนมิถุนายนนะคะอาจารย์ทำในช่วงของวันที่แปดมิถุนายนเนาะเพราะฉะนั้นค่ะใครที่มาเจอในช่วงไหนก็ตามอาจารย์เชื่อเสมอว่าในช่วงของครึ่งปีหลังค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงของคุณฟื้นคืนชีพกลับเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะคะเทียนจุดเข้ามาอีกละนะคะบางคนค่ะอาจจะมีในเรื่องของการได้รับเงินบางอย่างเข้ามาค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อการแบ่งปันผลประโยชน์หรือการแบ่งปันทรัพย์สินหรือการแบ่งปันมรดกบางสิ่งบางอย่างจากหุ้นส่วนคนใกล้ตัวหรือผู้ใหญ่บางท่านใครที่รอเงินอยู่ค่ะคุณอาจจะได้เข้ามาแหละในเร็วๆนี้แต่มันเหมือนจะเป็นการได้แบบทยอยมาก่อนได้มาทีละเล็กทีละน้อยแต่ได้ได้ก็ยังดีกว่าไม่ได้เลยถูกต้องไหมลูกเพราะฉะนั้นดวงกำลังเปิดให้ใจเย็นๆไม่ต้องรีบนะคะสิ่งที่คุณควรที่จะทำในช่วงสามเดือนแรกที่คุณเห็นคลิปของอาจารย์เลยนะทำบุญกับเด็กกำพร้าเด็กยากไร้บนดอยหรือไปถวายเทียนค่ะถวายธูปหรือถวายอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับแสงสว่างค่ะในช่วงสามเดือนแรกที่คุณเห็นคลิปนี้นะคะพอมาแบบนั้นแล้วค่ะผ่านสามเดือนมาหรือในช่วงนี้เลยค่ะบางคนจะควบคุมในเรื่องของการเงินได้เงินจะเข้ามามากขึ้นนะคะจะมีเงินมีรายรับเพิ่มขึ้นบางคนมีโอกาสได้โชคได้ลาภใหญ่ๆเข้ามาด้วยซ้ำลาภลอยนะคะโชคความโชคดีบางอย่างบางสิ่งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินมรดกหรืออะไรก็ตามที่คุณปรารถนาค่ะและก็ในช่วงของครึ่งปีค่ะชีวิตคุณจะเป็นอิสระในเรื่องของการเงินมากๆเลยอาจารย์แนะนำค่ะในช่วงของครึ่งปีหลังนะอย่างเช่นอาจจะเป็นช่วงสามเดือนสามเดือนสุดท้ายของปีหกหกเนี่ยคุณอาจจะทำบุญเกี่ยวกับการปล่อยสัตว์ให้มากให้บ่อยที่สุดค่ะแล้วคุณจะมีอิสระในทุกๆด้านที่คุณปรารถนาหรือต้องการบางคนอยากไปต่างประเทศหรือเดินทางไกลค่ะหรือไปเที่ยวในเรื่องของทะเลน้ำตกภูเขาอะไรก็แล้วแต่นะคุณก็จะได้ไปเหมือนประมาณว่าเป็นการพักผ่อนหย่อนใจนะคะเป็นพลังงานที่ดีๆเลยอะค่ะสำหรับคลิปนี้เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ยังขนลุกอยู่เลยค่ะอาจารย์เป็นคนหนึ่งที่ขอ รับพลังงานนี้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอให้เงินให้ทองไหลเข้ามา ขอให้ดวงชะตาฟื้นคืนชีพ มีแต่สิ่งที่รุ่งเรืองในชีวิตของอาจารย์ และทุกท่านที่เห็นคลิปนี้ของอาจารย์ค่ะ ฝากกดติดตามอาจารย์ด้วยเพื่อนะคะ จะได้เป็นกัลยาณมิตรซึ่งกันและกันนะคะ ขอใจคลิปนี้กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นในเรื่องของการแบ่งปันน้ำใจ หรือแบ่งปันสิ่งดีๆให้คนรอบข้างหรือเป็นกัลยาณมิตรเรานะคะ โอเคค่ะ เม้นรับพลังงานได้เลยนะคะ โอเคนะ ดวงฟื้นคืนชีพแบบร่ำรวยมหาเศรษฐี สวัสดีค่ะ